ตอนนี้นะครับกั้งก็เดินมาถึงที่หน้าร้านคิตาโนะกุรุเมะอาหารกลางวันของเราก็คืออาหารทะเลซีฟู้ดสดๆจากฮอกไกโด ไปทานกันเลยครับ อาหารมื้อเด็ดของกั้งที่ร้านคิตาโนะกุรุเมะก็มาเสิร์ฟเรียบร้อยแล้วครับวันนี้สั่งแบบมากมายมหาศาลเลยนะครับเอาให้แบบกินอาหารทะเลให้แบบจุใจไปเลยนะครับเดี๋ยวมาดูเมนูแต่ละเมนูกันนะครับว่ากั้งสั่งอะไรกันบ้างเมนูแรกกันเลยนะครับอันนี้คือข้าวหน้าซาชิมิรวม นี่แน่ โอ้มันแบบ หลากหลายชนิดมากเลยคือในจานนี้มีตั้งแต่ปลา มีปลาแซลมอนนะครับมีปลามากุโระนะครับมีหอยเชลล์มีไข่หอยเม่นอูนินะครับมีไข่ปลาแซลมอนนะครับมีปลาหมึกแล้วก็ที่สำคัญนี่เลยขาปูฮอกไกโด เดี๋ยวขอลองชิมขาปูฮอกไกโดก่อนนะครับ เต็มปากเต็มคำมากมันหนาครับแล้วก็ หนึบหนาแล้วหนึบมากสดจริงๆครับ อร่อยอ่ะ อย่างนี้เลยอันนี้ก็ปลาแซลมอน แซลมอนก็หวานแล้วก็สดนะครับ หอยเชลล์เขาบอกว่าหอยเชลล์ที่ฮอกไกโดนี้นะครับรสชาติแบบหวานแล้วก็ไม่คาวด้วย ยิ่งสดๆนะยิ่งนุ่มมากเลยครับ ปูขนนึ่งนะครับ ดูสิแค่มันตรงกลางก็แบบ มันข้นคลักมากเลยอ่ะ เรามาชิมมันกันดีกว่าเนาะ ไม่ต้องบอกเลยมันอร่อยแล้วมันมาก อร่อยครับอร่อยมากเลย ส่วนตัวเนื้อของปูนี่
ไม่มีไอ้นั่นเนาะท้องง่ายๆ ถูกผล หรือเขาช่วยแกะมาแล้ว
เนื้อปูขนนะครับ นิ่มอร่อยสดและถัดมานะครับเมนูนี้เมนูปลา มันเป็น ปลาของฮอกไกโดชนิดหนึ่งอ่ะ พอเอามาย่างแล้วนะครับมันกรอบมากแล้วมันก็แบบน่าทานมากดูซิว่าเนื้อมันจะนุ่มไหม มันหลุดมาทั้งแถบเลยอ่ะ สุดมาขนาดนี้ก็ต้องกินขนาดนี้ รสชาติเหมือนปลาแดดเดียวย่างอ่ะไม่ออกเค็มๆหน่อยๆก็เนื้อนุ่มมากเลยครับ นี่แล้วก็อีก2อย่างครับซาชิมิที่สั่งมา อันขวาคือไข่หอยเม่นอูนิด้านซ้ายคือหอยเชลล์ มาดูหลายๆท่านนะครับที่มาทานกับกั้งว่าเขารู้สึกยังไง พี่เก้งรู้สึกยังไงบ้างครับมาทานอาหารทะเลที่นี่
สดมากครับ เนื้อนุ่มทุกอย่างเลยแล้วก็ไม่มีความคาว
วันนี้อร่อยค่ะ <laughs> วันนี้เป็นวันที่อร่อยอีกวันหนึ่งแล้วก็อาหารทุกอย่างสดมาจากร้านขายส่งโดยเฉพาะเลย ร้านนี้เขาก็ recommend เหมือนกัน มาทานกันนะคะที่นี่
ชอบไข่หอยเม่น แต่เพราะว่าไข่หอยเม่นสู้ที่เกาะริชิริมันไม่ได้ น่าจะสดกว่า
สะใจค่ะ